วันนี้นะครับก็จะพามาตักแหนแดงนะครับ ซึ่งเลี้ยงไว้ในคลองไส้ไก่นะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้ให้เป็ดให้ไก่นะครับ เพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร เป็นอาหารเสริมที่มีประโยชน์มากนะครับ ก็สามารถที่จะไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ครับ แล้วก็ขุดคลองเล็กๆเนี่ยเพื่อที่จะเลี้ยงแหนแดงนะครับ เอาเป็นคลองไส้ไก่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตักไปให้เป็ดไก่ให้ปลาได้นะครับ ปลาที่กินพืช เป็นแหล่ง อาหารที่สำคัญ ช่วยลดต้นทุนนี่